มาแต่ไสเกาะ
ฮะเบิกเงินมาใช้แล้วเฮ็ดจั่งใด
โอ้ยคือเว้าท่าทางแท้
บ่มีเงินมีทองนำเพิ่นเนาะ
บ่แน่
สิว่าจั่งใด
เบิกเงินบ่แม่นเงินเจ้าของบ่เดี๋ยวนี้
เบิกเงินเจ้าของ
<laughs> เบิกเงินเจ้าของมาใช้สหกรณ์
โอ้
เอ้าคนเรามันต้องเป็นจั่งซี้ล่ะอาจารย์โก
ไปแต่เดิกแต่ดื่นไปท่า
อั่นเขาเฮ็ดงาน2 โมงไปนั่งท่าแต่6 โมงเช้าติ
พู้นแหล้ว
ย้านบ่ได้คิวแรกติ
ย้านบ่ได้คิวแรก
โอ้
คักขนาด
สหกรณ์ออมทรัพย์ ที่พึ่งสุดท้ายปลายทางชีวิตพะนะ
เออโอ้มีแรงล่ะทีนี้
ส่วงแล้วบ่
ส่วงแล้ว
เบิกหลายปานใดมื้อนี้
คักเลย
ฮะ
โอ้ยอย่าให้บอกว่ามันน้อย
20 บ่เว้าง่ายว่า25สตางค์ก็เอามาว่าติ
เอามา คักขนาดปลายก็บ่ให้เหลือ
เฮ็ดจั่งใดค่าสิเป็นศูนย์
โอ้มันคักมันแน่
เออ ไปหาตรวจสุขภาพไสเดี๋ยวนี้
ไปเด้อกับหมอปู
เริ่มต้นแล้วบ่นี่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวสิเข้าหน่วยงานเด้บัดนี้
โอ้ ไปดูแลเรื่องหยังซุมื้อนี้
ดูแลคือเก่านี่แหล้วสุขภาพ
บ่
อยู่ดีมีสุขนี่แหล้ว
บ่การกินการอยู่
เออ
สุขภาพร่างกาย
เออผู้ใดอ้วนก็ได้ไปพ้อกันคือเก่า
โอ้สำหรับคนอ้วนแม่นบ่
เออ เออสำหรับคนอ้วน
คือผมนี่บ่ต้องไปหาแม่นบ่
ต้องไป โอ้ย
โอ้หน้าตาสดใสยิ้มเปื่อยๆเนาะซุมื้อมาอมทุกข์มื้อนี้ไปถอนเงินมาจั่งใดจั่งยิ้มเปื่อยๆแท้
เออ ไคแน่
บ่ โอ้ ถอนเงินเจ้าของจนหัวรกหัวหลอน
ไปไปไปแล้วไปแล้ว
ไปๆโชคดีโชคดีเดี๋ยวสิขึ้นไปหาดอก